ก่อนที่จะไปเริ่มวิเคราะห์เพลงกัน ผมต้องขอบอกก่อนว่า ในคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ทางด้านอารมณ์เพลงเท่านั้น ไม่รวมทางด้านเทคนิค ซึ่งเพลงก็เป็นหนึ่งในศิลปะที่ไม่มีผิดถูก แต่ละคนอาจจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันไป ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ถ้ามีใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ ก่อนที่เราจะไปทำการวิเคราะห์อารมณ์เพลงกัน เรามาทำความรู้จักกับเพลงนี้กันสักหน่อยดีกว่า Necrofantasia เป็นธีมประจำตัวของ Yukari ยากุโมะ Phantasm Boss Stage ใน touhou ภาค เจ็ด ซึ่งเพลงนี้แต่งโดยโอตะจุนยะ หรือที่แฟน touhou เรียกว่าท่านซุน มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ท่อนแรก ลายเมโลดี้หลักจะให้อารมณ์ที่ดูค่อนข้างหรูหรา เหมาะสมกับสไตล์ตัวละคร ที่แต่งตัวดูไฮโซ นั่งไขว่ห้าง แถมยังถือร่มถือพัดสู้กับเราอีกด้วย ในส่วนของ background ที่ไล่โน้ตขึ้นรัวๆจะให้ความรู้สึกประมาณว่า ตัวแม่มาแล้ว final boss ที่แท้จริงปรากฏกายแล้ว ในท่อนที่สอง ทำนองจะฟังดูค่อนข้างลึกลับน่ากลัว แต่ก็แอบน่าค้นหาไปในเวลาเดียวกัน เหมือนกับตัวละครที่เป็นโยไค ซึ่งมีพลังที่ดูลึกลับน่ากลัว แต่รูปร่างของเธอกลับเป็นแค่สาวน้อยที่ดูธรรมดาเท่านั้น ในท่อนที่สาม หรือท่อน Pre-Hook จะถูกบรรเลงด้วยเสียงของเปียโนเป็นหลัก โดยการกดโน้ตซ้ำๆ ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันกำลังจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ในท่อนที่สี่หรือท่อนฮุก จะดึงอารมณ์ของเราด้วยการหยุดดนตรีไปชั่วขณะ ก่อนที่จะตามมาด้วยเสียงของทรัมเป็ตหรือซุนเป็ดที่กรีดร้องออกมา ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังไขว่คว้าหาอะไรบางอย่าง ซึ่งมันยากเกินจะไขว่คว้า แล้วก็แอบแฝงอารมณ์ที่ประมาณว่ายังไงก็จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเอาไว้ด้วย และยิ่งตอกย้ำอารมณ์นั้นด้วยการยกระดับตัวโน้ตขึ้นในรอบที่สองทำให้ทำนองนั้นเปลี่ยนไปเล็กน้อย ในท่อนที่ ห้า หรือท่อนสุดท้าย ทำนองจะคล้ายคลึงกันกับท่อนฮุก ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หรือยังไม่หมดแค่นี้ และยิ่งตอกย้ำความดื้อรั้นนั้นด้วยการเล่นซ้ำถึงสองรอบ